โครงการ Whizdom Craftz 3 ย่านตั้งอยู่บนถนนพระราม 4 ซึ่งจะเป็น New CBD แห่งใหม่ของกรุงเทพ ตั้งอยู่ห่างจาก MRT 3 ย่านเพียง 5 นาทีเท่านั้น นอกจากนั้นยังอยู่ใกล้สถาบันการศึกษาชั้นนำต่างๆของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา พร้อมทั้งยังอยู่ใกล้ร้านอาหารสุดชิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นบรรทัดทอง เยาวราช และห้างสามย่านมิตรทาวน์ซึ่งจะเป็น Street Food Hub Destination ของคนที่รักการกินด้วยครับ สำหรับที่ Whizdom Craftz 3 ย่านนะครับมีห้องให้เลือกมากถึง 10 รูปแบบนะครับและห้องนี้นะครับเป็น 1 ห้องนอนขนาด 38 ตารางเมตรที่ถูกออกแบบมาได้อย่างลงตัว เรามีครัวปิดนะครับห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ ห้องนอนที่สามารถวางเตียง king size ได้ นอกจากนั้นนะครับพิเศษสุดๆเลยก็คือเรามี walk-in closet นะครับที่อยู่ในห้องขนาด 38 ตารางเมตรด้วยครับ โดยที่ห้องที่เรากำลังยืนอยู่นะครับจะเป็นห้องแบบ 1 ห้องนอนสไตล์ loft ขนาดพื้นที่ 56.92 ตารางเมตร จากพื้นถึงฝ้านะครับจะอยู่ที่ 5.45 เมตรทำให้รู้สึกโล่งโปร่งแล้วก็สบายเวลาอยู่อาศัยในห้องนี้ด้วยครับนอกจากนั้นนะครับในส่วนของห้องครัวนะครับก็จะเป็นครัวที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับคนที่ชอบทำอาหาร สามารถทำอาหารได้จริงในห้องได้เลยครับ ส่วนของห้องนอนด้านบนนะครับต้องบอกว่าทำถึงจริงๆครับเพราะว่ามีการออกแบบมาให้อยู่สบาย ความสูงของฝ้าเนี่ยอยู่ที่ 2.6 เมตรเลยครับนอกจากนั้นยังมีการใส่ฟังก์ชันที่เป็น powder room ทำให้สะดวกสบายต่อการทำธุระในตอนกลางคืนอีกด้วยครับ ส่วนของบันไดนะครับมีความกว้างอยู่ที่ 1 เมตรนะครับทำให้มี space ในการเดินขึ้นและลงนะครับนอกจากนั้นเรายังมีตัวกระจกที่เป็น temper glass นะครับซึ่งเป็นวัสดุพิเศษในการทำให้ลูกบ้านนะครับมีความปลอดภัยและก็ความมั่นใจเวลาเดินขึ้นเดินลงด้วยครับ และห้องนี้นะครับเป็นห้องรูปแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับขนาดประมาณ 64 ตารางเมตรนะครับเราจะมีห้องนอนเล็กตรงกลางนะครับสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้อง multifunction ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานห้องนอนลูกนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลย และจุดเด่นของห้องนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นที่จะมีวิว 180 องศาแบบนี้เลยทำให้คุณได้พักผ่อนไปพร้อมกับวิวแม่น้ำเจ้าพระยา และก็ไอคอนสยามไปพร้อมๆกันเลยครับ โครงการ Whizdom Craftz 3 ย่านนะครับมีพื้นที่ส่วนกลางที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น Co-working Space Co-living Area นะครับ Aqua Fit Pool หรือว่าบ่อ Hydrotherapy โดยทางโครงการนะครับได้เตรียมพื้นที่จอดรถมากถึง 86% นะครับซึ่งจะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับทำให้ลูกบ้านนะครับได้สะดวกและก็ประหยัดเวลาอีกด้วยครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นโครงการของทาง MQDC แล้วเราเน้นเรื่องของ Sustainnovation โดยทางโครงการนะครับได้เตรียมพื้นที่สีเขียวมากถึง 1 ไร่ครึ่งหรือประมาณ 2,000 ตารางเมตร และเทคโนโลยีที่รักสิ่งแวดล้อม ในส่วนของโครงสร้าง การรั่วซึมของน้ำฝน ประตู หน้าต่าง และการชำรุดของท่อน้ำและสายไฟ ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะทางโครงการของ MQDC เรามีwarranty ให้ตลอด 30 ปีเลยครับ และที่สำคัญนะครับ โครงการของ MQDC เป็นโครงการ Freehold นอกจากจะเหมาะกับการอยู่อาศัยแล้ว ยังเหมาะกับการลงทุนในอนาคตได้อีกด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจพร้อมเข้าชมห้องตัวอย่างได้แล้ววันนี้ หรือติดต่อที่ MQDC Contact Center 1265 ได้เลยครับ